สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมา รีวิวบ้านแม่นาคกัน รีวิวบ้านแม่นาคนะ แล้วก็จะมาแจกไอดีด้วย มันจะเป็นห้องแบบนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะเป็นห้องอีกห้องนึงเนี่ย อันนี้มีโต๊ะแต่งหน้า โอเคแล้วก็มีแบบ ที่นั่ง นี่มีที่นั่ง ชม เราชมข้างบนมาแล้วแล้วก็ไปชมข้างล่างกันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นแบบท่าน้ำ นี่ท่าน้ำเป็นแบบนี้ อันนี้คือจะเป็น ที่โอ่งนะโอ่ง นี่ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัว นี่ก็จะเป็นบันไดขึ้นอีกทางหนึ่ง โอเค เรามาแจกไอเดียกันเลยนะทุกคน นี่เลยนะพิมพ์ตามเราได้เลยนะ พิมพ์ตามได้เลยใครอยากจดก็จดไว้ในสมุดหรือว่าหนังสือก็ได้นะ
ตุงกุงกุงดาโอตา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 
โอเค นี่แล้วก็มัน จะมีแบบ ต้นไม้ เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ
ก็จะมีแบบอันนี้พยายามที่จะสร้างแบบเป็นหญ้านะ สร้างไม่ได้ นี่ก็จะเป็นแบบท่าน้ำลงมาเล่นน้ำได้ด้วย นี่เดินลงไปในน้ำ โอเคสำหรับ บ้านแม่ของเราก็ มีแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ กดตามด้วยกดไลค์ด้วยนะทุกคน